สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมอเล็กนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สวนสนุก E-World เมืองแดกู ประเทศเกาหลีใต้ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาชมความสวยงามของดอกซากุระ หรือว่าดอกพ็อดกดในภาษาเกาหลีที่เบ่งบานเต็มที่ในช่วงเริ่มต้นของฤดูใบไม้ผลิของประเทศเกาหลี แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมคลิปวิดีโอ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สำราญในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สวัสดี
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าสวนสนุก E-World เมืองแทกูนะครับ วันนี้ก็ฝนตกลงมานิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการท่องเที่ยวของเรานะครับ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินชมข้างนอกก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไปข้างใน เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ คือบรรยากาศริมทางนะครับ ข้างหน้าสวนสนุก จะมีต้นพอดพ็อดกดหรือซากุระเต็มมาเลยนะครับ นี่ครับ สวนสนุกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นี่ครับ ลงรถมาก็จะอยู่ฝั่งนู้นเลย อันนี้เราข้ามมานะครับ เดี๋ยวเราจะเดินริมถนนสายนี้ก่อนนะครับ นี่ ดูความงามของดอกพ็อดกดหรือดอกซากุระเกาหลีนะครับ ฝนก็ตกลงมาไปปล่อยๆครับ วันนี้ อากาศเย็นดีนะครับ ถ้าฝนตกแบบนี้ก็ไม่แน่ว่าดอกพ็อดกดนี่จะร่วงเร็วหรือเปล่านะครับ ดีนะครับเรามาทัน ตรงนี้เขาเป็นเทศกาลนะครับ เทศกาลชมดอกซากุระหรือดอกพ็อดกดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ถึง วันที่ สี่ เมษายนนะครับ ใกล้ใกล้ที่สุดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินรอบนอกก่อนนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยเราจะเข้าไปข้างใน อันนี้คือหอคอยครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปนะหอคอยชื่ออะไรนะ แปดสิบสาม Tower หรือเปล่าครับ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าเอ่ยชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปอ่านชื่อข้างในครับ เพราะว่าจำจำจำชื่อไม่ได้นะครับ แปดสิบสาม Tower หรือเปล่า นี่ครับ ข้างนอกก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นสวนสาธารณะอยู่ข้างหน้า แล้วก็พาชมครับ ฝนจะตกนิดหน่อย ตั้งแต่นั่งรถมานี่เป็นถนนเส้นนี้ก็ เป็นต้นซากุระตลอดทั้งสายนะครับ แต่มันต้นยังไม่ใหญ่ครับ น่าจะเพิ่งเริ่มปลูกนะครับนี่ มองไปสุดลูกหูลูกตานะครับ เดี๋ยวเราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในแล้ว นี่นะครับ สองข้างทางก็จะเป็นต้นดอกพ็อดกดนะครับ นี่ช่วงนี้กำลังบูมเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เรายังไม่ได้เข้าไปข้างในสวนอีเวอร์ครับ เราอยู่รอบนอกอยู่นะครับ ตอนนี้ ผมว่าจะไปหาอะไรกินก่อนนะครับ ถึงจะเข้าไป นี่ครับ นี่โอ้ยสวยงามมาก อยากให้เพื่อนๆมาเห็นครับ เสียดายฝนตกนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะเดินให้สุดโค้งนี้นะครับ แล้วก็จะหัวหันหัวกลับนะครับ เราจะให้ดูว่ามันยาวขนาดไหนครับถนนเส้นนี้ นี่ฝั่งนู้นก็มีนะครับ ยาวมาก นี่ครับ มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยครับ โอ้ย เห็นไหมครับ เอาเป็นว่าแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะกลับเข้าไปข้างในแล้ว ครับ บรรยากาศข้างหลังนะครับ เห็นไหมครับ ต้นไม้เรียงรายแล้วนะครับ ฝนตกปล่อยๆครับ ตกลินๆ ไม่ไม่ถือกับแรงมากครับ แต่ก็ชุ่มอยู่นิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับ นี่ครับพกร่มมาด้วย <laughs> เราไม่กลัวฝนตก ไม่ได้พกหรอกเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นะครับ <laughs> ซื้อเซเว่นมาเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าสวนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ นี่ เดินขึ้นไปก็ระวังลื่นด้วยนะครับ ฝนตกปรอยๆนะครับ เดี๋ยวจะรอดูตอนเย็นนะ มันจะสวยขนาดไหน นี่นะครับ ค่าเดินทางค่าตั๋วเข้างานนะครับ ผู้ใหญ่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ one day pass ใช้ได้ทุกส่วนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้ามาตอนกลางคืนหลัง สิบเจ็ดนาฬิกาก็ สามหมื่นหนึ่งพัน วอนนะครับ นี่ เด็กก็ สามหมื่นห้าพัน นะครับ นี่นะครับ เปิด สิบโมง สิบโมงครึ่งนะครับ ถึง สี่ทุ่มนะครับ ก็จะมีให้โหลดแอปเช็คอินที่นี่นะครับ ให้เว้นระยะห่างทางสังคม หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ นี่นะครับ ที่ขายตั๋ว ต้องไปต่อแถวซื้อนะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ฝนตกนะครับ วันนี้เครื่องเล่นเล่นไม่ได้นะครับ เขาบอก ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ใช่ปัญหา จะเข้าไปข้างในกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนะว่าเป็นยังไง นี่นะครับฝนตกปล่อยๆนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ได้เล่นเครื่องเล่น ก็มา นี่ครับ คาร์นิวัล ก็ ผิดความคาดหมายนิดนึงนะครับ ฝนตก ตรงนี้จะเป็นแผนที่งานนะครับ นี้น่าจะเป็นที่ ตรงนี้น่าจะเป็นที่วางกล้องนะครับ นี่ นะครับ กลางกล้องถ่ายรูป ไปเล่นสกายเวย์นะครับ นี่เป็น กระเช้านะครับ ไปไหนไม่รู้ แต่ก็ไปก่อนละ น่าจะไปหอคอยหรือเปล่า ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าแล้วนะครับ ก็ ลอยฟ้าไปไหนไม่รู้ <laughs> วิ่งช้ามากแล้ว โอ้โห แต่ถ้าได้ไปเนี่ยผมมากนะครับ ข้างหน้าไปแล้ว อาจจะไม่ชัดนะครับ อาจจะไม่ชัด โอ้มีน้องอะไรวะเนี่ย น้องแพะ น้องแกะ มันมัวมัวแล้วไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ขึ้นกระเช้าไปดู อะไรข้างบนนะครับ มีน้องแกะหน่อย โอ้โห มาถึงตรงนี้แล้ววิ่งฉิวเลย ไปแล้ว ไปแล้วครับ โอ้โห กระตุกกระตุก ไม่เป็นไรครับ โอ้ยสั่น ไปไหนวะเนี่ย ขี่เล่นแล้วก็ขี่กลับนะ มันมองไม่เห็นนะครับ ออโตเมติก ถ้าค่ำๆนี้จะสวยมากนะครับ โอ้ ฝนตก ข้างนอกก็เป็นป่าต้นไม้นะครับ เราจะขึ้นมาชมเมืองครับ ข้างบนมาชมข้างบนก่อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่กล้องนะครับที่เป็นมัวมัวน้ำฝนนี่ก็คือกระจกหน้ากระเช้านะครับ นี่บรรยากาศ ถ้ามา นี่นี่เราจะเล่นทั้งหมดทุกอย่างครับ ถ้าเล่นได้นะ มีรถรางด้วย ข้างล่างก็เป็นน้ำพุนะครับ เป็นน้ำพุโอ้โหเสียดายมากฝนตกนะครับ มีเรือไวกิ้งด้วยข้างหน้า นี่นะครับบรรยากาศเมืองแดกูนะครับ อันนี้ก็อยู่นอกๆเมืองครับ อาจจะมัวไปหน่อยนะครับไม่เห็น พยายามดูให้เห็นนะครับ นี่นะครับต้นฝักกดซากุระ อืมน่าเสียดายมากครับฝนตกวันนี้ ไม่งั้นเราก็จะเห็นทิวทัศน์งามๆนะครับ มีหอคอย เดี๋ยวเราจะขึ้นไป อันนี้ก็เป็นเรือไวกิ้งนะครับ อืมมีน้ำตกด้วยเสียดายนะครับ ถ่ายภาพไม่ได้ อืมข้างล่างก็เป็นสวนดอกไม้ครับ ใกล้จะถึงฝั่งแล้ว <laughs> ลุ้นนะครับลุ้น แดกูแปดสิบสาม Tower นะครับนี่ แต่มันมัวนะครับ ก็มีสนามเทนนิสนะครับฝั่งโน้น สนามเทนนิสเป็นภูเขา สนามฟุตบอล ใกล้ถึงแล้ว ไม่น่ามาตกเลยเนาะ หอคอยขึ้นได้ไหมเนี่ย ถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้โหสั่นสั่นสั่น ถึงแล้ว เอาละประตูเปิดแล้ว นี่นะครับ โอ้เสียดายไม่ได้เล่นนะครับฝนตก อืม เราจะขึ้นหอคอยได้ไหมเนี่ย เสียดายมากฝนตก ข้างบนก็จะมีขายของอะไรเยอะแยะ เราจะขึ้นหอคอยดูนะครับ มีเล่นบันจี้จัมป์ด้วยเหรอวะเนี่ย มีสายอยู่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศ นี่นะครับ บรรยากาศข้างบนหอคอยนะครับ ก็จะมีต้นพ็อดกดอยู่ข้างล่างนะครับ นี่คือเมืองแตกูนะครับ ข้างล่าง นี่ครับหอคอย มันจะขึ้นไปได้ไหม ทางเข้า <coughs> นี่นะครับ รถบัสที่เห็นในภาพครับ จอดจอดเสียอยู่นี่เองนะครับ ถ้ามีแสงแดดนี่จะสวยมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวจะถ่ายรูปตรงนี้นะครับ นี่ครับให้เขียนเขียนคำอวยพรนะครับคู่รัก นะ ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวเปิดดูนะครับ น่าจะเขียนนะครับ เขียนแล้วก็มาห้อยนะครับ นี่ ครับเราจะลงไปเล่นข้างล่างแล้วนะครับ ก็ว่าจะขึ้นหอคอยก็ไม่ขึ้นแล้วนะครับ ก็เสียค่าตั๋วอีกห้าหมื่นวอนนะครับก็เลยไม่ขึ้น <laughs> ดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรนะครับ น่าจะมาตอนค่ำมาดูไฟประดับจะสวยกว่านี้ครับ ลงได้หรือเปล่านะฮะนี้ <laughs> เดินไปมั่วเลย นี่ครับเป็นถนนสวยงาม เดี๋ยวเราจะลองเดินไปนะครับ ถึงไหนกัน ตรงนี้เป็น พื้นที่สูบบุหรี่ ก็น่าจะเป็นทางลง ถนนเขาเพ้นลายด้วยนะถนน นะครับเดี๋ยวให้ดูข้างหน้านะครับ นี่ เพ้นลายมีรถ ถ้ามีแสงแดดนี่จะสวยมากครับ อันนี้ไม่มีแสงครับ ก็เลยอด เกือบเกือบลื่นหัวแตกแล้วเมื่อกี้ โอ้ยดีไม่ล้มเลย นี่ครับถ้ามาวันปกติเราจะได้เล่นอันนี้หน่อยเขาเรียกอะไรไม่รู้อะ ที่ทิ้งดิ่งลงมานะ นี่ครับเป็นบ้านให้เข้าไปถ่ายรูป เราลงมาถูกทางเปล่า แล้วทำไมเดินขึ้นมานะ เราจะเดินลงไปแล้วนะครับ น่าเสียดายไม่ได้เล่นเครื่องเล่นครับ